Fairtex Fight มวยมันพันธุ์ EXTREME
คู่ต่อมานะครับคู่ที่ หกของรายการนะครับเป็นมวยรอบไทยวัสดุโฟร์แชมเปี้ยนทัวร์นาเมนต์นะครับในรอบ semi-final นะครับ เพชรพยัคฆ์พอเจริญแพทย์เจอกับสิงห์หนุ่มเกียรติจอมบึงนะครับ สำหรับข้อมูลของนักชกทั้งสองฝ่ายก็ตามที่เห็นนี่เลยนะครับ ก็ชกกันในรุ่นมวยไทยเจ็ดสิบสามกิโลกรัมนะครับชกกันในกติกาสามยกยกละสามนาทีนะครับผมรอบนี้ไฟเอ่อ semi-final แล้วนะครับ semi-final แล้ว เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่หนึ่งนะครับผมจังหวะนี้สิงห์หนุ่มก็เตะซ้ายไปทีหนึ่งก่อนเลยนะทักทายและจังหวะนี้เตะซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับโดนทางเพชรพยัคฆ์นั้นสวนขวาขึ้นมาแล้วก็ตามด้วยหมัดไปนะ และในจังหวะนี้นะครับผม อ่าทางเพชรพยัคฆ์จะถีบนะครับผมแต่ไม่ถีบนะเลยออกหมัดไปแทนนะ นี่นะอีกทีหนึ่งนะครับจะถีบนะพยายามจะออกหมัดแต่ว่าโดนสวนคืนเช่นกันหมัดซ้ายของสิงห์หนุ่มเข้าไปเต็มใต้คางและจังหวะนี้สิงห์หนุ่มก็เตะขึ้นมานะครับตามด้วยหมัดซ้ายอีกแล้วนะครับผมโอ้โห และจังหวะนี้นะแทงเข่านะครับแลกกันไปคนละทีสองทีนะครับผมในช็อตนี้ และจังหวะนี้นะครับผมสาวหมัดเข้ามานะครับผมของสิงห์หนุ่มนะครับทางเพชรพยัคฆ์ก็เตะไปทีหนึ่งนะครับผมเตะขวาเข้าไป เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่สองนะครับผมในจังหวะนี้นะครับ ทางฝั่งเพชรพยัคฆ์ก็สาวหมัดขวาเข้ามาเข้าท้องไปเต็มๆเลยนะครับผมใส่สิงห์หนุ่มนะครับนี่นะครับอีกทีหนึ่งนะครับผมหมัดขวาเข้าไปนะครับผมหมัดเดียวเลยนะเล่นเอาสิงห์หนุ่มนั้นทรุดลงไปเลยนะครับผมก้มกราบเวทีเลยทันทีเลยนะโอ้โหสิบตำรวจเอกวัชรินทร์รัชนิพนธ์นี่คือต้องมาห้ามเลยนะครับผมไม่ซ้ำคู่ต่อสู้นะ โอ้โหในจังหวะนี้และนี่นะครับอีกจังหวะหนึ่งนะครับผมแทงเข่าแลกกันไปคนละทีสองทีนะครับผมแต่ว่าเป็นทางฝั่งสิงห์หนุ่มนะครับผมโดนจุดเดิมอีกแล้วนะจุดที่โดนต่อยหมัดขวาของเพชรพยัคฆ์เมื่อสักครู่นี้นะครับผมโอ้โห ลงก็เลยตัดสินใจนะครับผมนี่นะอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้โหโดนเข้าไปในช็อตนี้นะครับผมก้มกราบลงเวทีอีกทีหนึ่งเลยโอ้โห หมดสภาพต่อสู้นะครับผมไม่มีอะไรมากนะ นี่นะครับผมโอ้โห ก็สำหรับคู่นี้นะครับก็เป็นทางฝั่ง เพชรพยัคฆ์พอเจริญแพทย์นะครับที่เอาชนะเทคนิคอลน็อกเอาท์ไปได้ในยกที่สองนะครับ ก็เตรียมไปรอชิงได้เลยนะครับ
Fairtex Fight มวยมันพันธุ์ EXTREME